ครั้งที่แล้ว เราได้ทำการสร้างฐานข้อมูลที่มีชื่อว่า MyData แล้วก็สร้างตาราง Employee มีคอลัมน์อยู่ด้วยกัน สาม คอลัมน์ เก็บรหัสพนักงาน ชื่อ นามสกุล หัวข้อนี้จะมาเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลโดยใช้ฟังก์ชัน mysqli connect เราสร้างโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า php mysql ซึ่งอยู่ใน htdocs สร้างโปรเจกต์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วเปิดใน V S Code สร้างไฟล์ที่มีชื่อว่า dbconnect dot P H P เป็นไฟล์ที่ใช้สำหรับเชื่อมต่อฐานข้อมูล MyData จากคลิปก่อน ตัวรูปแบบของการเชื่อมต่อจะใช้ฟังก์ชัน mysqli connect เปิด P H P ใช้ฟังก์ชัน mysqli connect สิ่งที่ต้องระบุตัวแรกจะเป็น localhost ตัวที่สองจะเป็น root ตัวที่สามจะว่างไว้ เพราะไม่ได้ตั้งค่า password ตัวสุดท้าย ที่เราจะต้องระบุคือชื่อฐานข้อมูลของเรา ที่มีชื่อว่า MyData หลังจากที่มีการเชื่อมต่อเรียบร้อย ก็จะ return ค่าของ Object เราจะเก็บลงไปในตัวแปรที่มีชื่อว่า con เราใช้ฟังก์ชัน write ในกรณีที่เชื่อมต่อไม่สำเร็จ จะให้บอกว่าเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้น ถ้าไม่ใช่ฐานข้อมูลที่เราสร้างไว้ผลลัพธ์จะออกมาเป็นดังนี้ มันจะแสดงคำว่าเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้น ถ้าเชื่อมต่อสำเร็จก็จะ echo ว่าเชื่อมต่อสำเร็จผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นดังนี้ มันจะแสดงคำว่าเชื่อมต่อสำเร็จ